ก่อนเผื่อให้คนอื่นได้เรียนกันบ้าง อีกพันช์มาแล้ว สวัสดีค่ะ เดี๋ยว อ่ะ ทีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มเรียนเลยแล้วกัน ก็ในชั่วโมงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับ เอาเอาสมุดขึ้นมาจดบ้าง หรือว่าใครไม่อยากจดไป สรุปไว้ทีหลังก็เอาแคปหน้าจอได้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวครูจะมาทบทวนหลังจากที่ครูให้พวกเราทำใบงาน เสียงครูยังชัดอยู่ไหม โอเค หลังจากที่ครูให้พวกเราทำใบงานนะครับ เรื่องระบบทางเทคโนโลยีนะครับ ครูก็เลยว่า เออ เดี๋ยวครูจะมาสอนสักหน่อยว่า ไอ้คำว่าระบบทางเทคโนโลยีมันคืออะไรนะครับ ซึ่งนะครับในเรื่องนี้นะครับ หน่วยแรกเขาจะเรียนเรื่องของระบบทางเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งจะพูดถึงเรื่องของ หลักการใช้เทคโนโลยีกับศาสตร์ต่างๆนะครับ ความสัมพันธ์เทคโนโลยีกับศาสตร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์นะครับ รวมไปถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับมนุษย์และสังคมนะครับ ว่ามันมีผลกระทบอะไรบ้างนะครับ อ่า ทีนี้มาพูดกันเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับ พูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ของวิทยาศาสตร์ และก็คณิตศาสตร์กับเทคโนโลยีนะครับ ในเรื่องของเอ่อ วิทยาศาสตร์และ คณิตศาสตร์กับเทคโนโลยีนะครับ มีความสัมพันธ์กันมาตั้งนานแล้วนะครับ มันมีความสัมพันธ์มาตั้งแต่สมัย แรกของคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เพราะว่าคอมพิวเตอร์เกิดขึ้นจากอะไร คนรู้ไหม คอมพิวเตอร์เกิดขึ้นจากอะไร คอมพิวเตอร์ครูสอนมาตั้งแต่มหนึ่งแล้วเนี่ย เออ มนุษย์สร้างขึ้นแหละ คอมพิวเตอร์มีพื้นฐานมาจากเครื่องคิด เครื่องคิดอะไร เออ มาจากเครื่องคิดเลขนะครับ ที่มันเกิดจากลูกคิดนะครับ คอมพิวเตอร์ก็คือเครื่องคิดเลข ที่เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นอัตโนมัตินะครับ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์อยู่แล้ว เครื่องคิดเลขกับคณิตศาสตร์มันก็เป็นของคู่กันนะครับ แต่มันจะมาเกี่ยวเยื่อง เกี่ยวเนื่องกับวิทยาศาสตร์ได้อย่างไรนะครับ เอ่อเพราะอะไรถึงเกี่ยวเนื่องกับวิทยาศาสตร์และก็วิศวกร เพราะว่าคอมพิวเตอร์บางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นนามธรรม นะครับ บางอย่างก็เป็นรูปธรรมนะครับคำว่านามธรรมคืออะไรจำได้ไหม เออ นามธรรมคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ส่วนรูปธรรมล่ะ อ่า รูปธรรมคือสิ่งที่จับต้องได้นะครับ นั่นแหละนะครับ ก็คือ แล้วคอมพิวเตอร์อะไรที่มันเป็นนามธรรมบ้าง อ่า ใช่ พวกแอปพลิเคชัน พวกเว็บต่างๆนะครับ ถือเป็นนามธรรม ส่วนรูปธรรมก็คือพวกที่มันเป็นอุปกรณ์ เมาส์คีย์บอร์ด อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งนะครับในปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ ทางโซนของวิทยาศาสตร์แล้วก็วิศวกรนะครับ เขาก็เขาก็แบบ เหมือนกับว่าทำแปลงจากรูปธรรมให้มันเป็นนามธรรมได้ ยกตัวอย่างอะไรนะครับ ยกตัวอย่าง พวกเราเรียนฟิสิกส์แล้วใช่ไหม ได้เริ่มเรียนหรือยัง อ่า เออ เอาง่ายๆเลย ยกตัวอย่างเช่นที่เอ่อลูกแอปเปิลตกจากต้นแอปเปิลอ่ะเขามีแรงอะไรนะ อ่าแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ เขาเรียกว่าแรง G ใช่ไหม นั่นแหละก็คือทางด้านวิทยาศาสตร์เขาก็เอา ความเป็นรูปธรรม เขาก็เอาความเป็นรูปธรรม รูปธรรมในที่นี้ก็คือความที่จับต้องได้ ความที่เรามองเห็นเนี่ยแค่ว่าลูกแอปเปิลตกลงพื้น แค่นี้เขาก็มีการหาสูตรที่เป็นนามธรรมคือสูตรหาค่า G หาค่าแรงโน้มถ่วงใช่ไหม นั่นแหละ ส่วนเรื่องของคณิตศาสตร์เขาก็แปลงจากนามธรรมเป็นรูปธรรม เพราะว่าคณิตศาสตร์เป็นไง คณิตศาสตร์มองเห็นไหม หรือว่าเห็นแค่ตัวเลข เออ ตัวเลขมันเป็นนามธรรมใช่ไหมครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเราไม่รู้ว่ามันไปบวกกันยังไงใช่ไหมมันไปรวมกันยังไง มันถึงได้สองใช่ไหม สอน อ๋อ เออ แล้วทีอ่า แล้วทีนี้นะครับอ่าความเป็นคณิตศาสตร์นะครับ ที่เป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมคือ คณิตศาสตร์เขาอยากจะให้ เราสามารถจับต้องตัวเลขได้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ อันนี้นะครับ ทีนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ยุคนะครับ พูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะครับ ครูก็เลยจะพูดถึงเรื่องของมนุษยศาสตร์และศิลปศาสตร์กับเทคโนโลยีนะครับ มนุษยศาสตร์ก็คือก็มนุษย์ของพวกเราแหละ ศิลปศาสตร์ก็คือการแบบ เหมือนกับเป็นเรื่องของศิลปะเรื่องของอารมณ์ เรื่องของ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ มาพูดถึงเกี่ยวโยงกับเทคโนโลยีนะครับ โดยที่เขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ยุคนะครับ ยุคแรกคือยุคมืดนะครับ ยุคมืดเป็นยุคอะไรก็คือเป็นยุคที่ ในอดีตนะครับ ในสังคมตะวันตกนะครับ หรือว่าอำนาจของศาสนาจักรพวกเอ่อ พวกเอ่อคริสต์ ศาสนาคริสต์อิสลามเงี้ยมุสลิมเงี้ยนะครับ เขาได้ทำการ ฮะ ใครเข้าไม่ได้ ก็ให้เขาออกจากแอปพลิเคชันแล้วก็ให้เข้ามาใหม่ นะครับ อ่านะครับในยุคมืดนะครับ ยุคนั้นนะครับเขาได้ทำสงครามกันระหว่างศาสนาจักรก็คือระหว่างศาสนานะครับ โดยที่นะครับในยุคนั้นนะครับเขาจะ ผู้ใดที่คิดต่างนะครับเขาจะทำทำลายหรือว่าใช้ข้อหารุนแรงในการเผาเลยนะฮะ ซึ่งยุคนั้นเขาจะเรียกว่ายุคมืดของ มนุษยศาสตร์มนุษยศาสตร์และก็ศิลปศาสตร์นะครับ ส่วนยุคต่อไปในยุคยุครุ่งเรืองนะครับ ก็คือเขาบอกว่า เซอร์ไอแซคนิวตันนะครับ หรือว่าและกาลิเลโอนะครับเขาบอกว่าการค้น การค้นพบความรู้เนี่ยเป็นกฎของธรรมชาตินะครับ เขาบอกว่าในยุค รุ่งเรืองนั้นหรือว่ายุคเรเนซองส์นะครับเขาพูดถึงเรื่องของการพิสูจน์ของธรรมชาติได้ว่าเฮ้ย ลูกแอปเปิลตกมาจากต้นไม้มันมีแรงโน้มถ่วงอยู่ว่ามันพิสูจน์ได้จากอะไรพิสูจน์ได้จากสูตรอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนยุคต่อไปยุค ปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ ยุคนี้นะครับก็จะเป็นยุคแรกๆของการใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์มาใช้นะครับ ก็คือเป็นยุคที่พัฒนาขึ้นจากความรู้และก็ประโยชน์ของการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งมันทำให้ ยุคนี้นะครับ คนก็จะเริ่มมองโลกเป็นแบบกลไกมากยิ่งขึ้น เป็นแบบ หลักวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในยุคปัจจุบันนะครับ เขาก็พูดถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์เชิงกลไกนะครับ ซึ่งจะมาใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเรานี่แหละนะครับ อย่าลืมมันแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ยุคนะ สี่ยุคนะครับจำให้ได้แค่ยุคชื่อยุคเฉยๆก็พอแหละไม่ไม่ต้องจำอะไรเยอะนะครับ ต่อไปนะครับ ผลกระทบของเทคโนโลยีนะครับ ที่มีต่อมนุษย์และสังคมนะครับ ในผลกระทบทางด้านบวกนะครับ ผลกระทบทางด้านบวกก็คือ การที่เทคโนโลยีเข้ามาในชีวิตของมนุษย์เนี่ย มันก็ทำให้คุณภาพของมนุษย์เนี่ยดีขึ้นใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกต่างๆ สมมติเนี่ย สมมติมีโควิดอย่างเงี้ย ครูไปสอนพวกเราที่โรงเรียนไม่ได้ ครูก็สอนออนไลน์อย่างเงี้ย มันก็เป็นความสะดวกในชีวิตนะครับ รวมไปถึงนะครับ การทำให้สังคมนั้นเชื่อมโยงกันมากยิ่งขึ้นนะครับ สามารถติด ใคร เป็นอะไรบ้าง <laughs> เออ เออปิดไมค์ก็ได้ลูก อ่านะครับ ก็ ในสังคม มนุษย์ของพวกเราในปัจจุบันนะครับ มันก็มีการเชื่อมโยงกันมากยิ่งขึ้นนะครับ เชื่อมโยงยังไง เชื่อมโยงโดยใช้ระบบอินเทอร์เน็ตเข้ามาใช้นะครับ สามารถที่จะพูดคุยกันได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็พูดคุยกันได้นะครับ แต่ผลกระทบทางด้านลบก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ผลกระทบทางด้านลบหรือว่าผลผลกระทบแหละนะครับ ก็คือมันทำให้เกิดนะครับ การโจรกรรมทางออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับ การใช้การโอนเงินผ่านแอปพลิเคชัน มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีเสมอไปใช่ไหมมันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ รวมไปถึงทำให้เกิดการปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์นะครับ เชื่อไหมว่าการที่เราพิมพ์ข้อความใน message หรือว่าในไลน์ต่างๆเนี่ย มันก็ทำให้เราคิดได้สองแง่มุมเหมือนกัน ว่าเขาจะพูดมา อะไรยังไงบ้างนะครับ มันไม่เหมือนกับการไปพูดคุยต่อหน้าเนาะ ถ้าพูดคุยต่อหน้าเราก็ยังเห็นสีท่าท่าทางใช่ไหม แต่ว่าถ้าเรา เอ่อพูดคุยกันในแชทในอะไรอ่ะ มันก็จะทำให้เราเออว่ะ คนนั้นเขาพูดว่าอย่างนี้มันหมายความว่ายังไงอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้ผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครูขอดูก่อน ว่าใครมา อะไรนะ ก็ครูให้เลคเชอร์ครูไม่ได้ให้จด ครูให้สรุปใคร ฮะ เออ ไม่เดี๋ยวครูทำคลิปวิดีโอไปลงให้ก็ได้ ไม่ต้องเข้าก็ได้ โอเคนะครับ แต่ว่าก็ถ้าใครอยากจะจดก็จดได้ ใครอยากจะแคปจอก็จะแคปได้นะครับ ทีนี้นะครับ ก็พูด พูด เออ ทีนี้นะครับก็พูดถึงเรื่องของผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับ ผลดีของเศรษฐกิจก็คือ มันก็เกิดความก้าวหน้าทางด้านพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจเนาะ เพราะว่าในอดีตเขาก็ใช้เครื่องจักรมาแทน เอ่อคนพอสมควร แต่ในปัจจุบันคือเขาใช้ระบบเครือข่ายมาแทนแรงงานเลยเนาะ ก็แทนที่เราจะ เอ่อ แทนที่เราจะจ้างคนเนี่ยจำนวนมากเนี่ยเรากลับกลายไปใช้เครื่องจักรมาแทน ยกตัวอย่างเช่น การใช้เครื่องจักรในการผลิตหุ่นยนต์เอ้ยผลิตรถยนต์อย่างเงี้ยนะครับ ในการผลิตรถยนต์เมื่อก่อนเราเราใช้แรงงานคนเป็นไงผลดีกับเอ่อ มนุษย์ก็คืออะไร ผลดีกับมนุษย์ก็คือมีการจ้างงานใช่ไหมครับ แต่ผลเสียต่อเศรษฐกิจก็คือมันก็มีการจ้างงานที่ราคาสูงเกินไปนะครับ แต่เมื่อเรามาใช้เครื่องจักรหรือว่ามาใช้อะไรนะครับ ผลดีต่อทางด้านเศรษฐกิจก็คืองานก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้การ สร้างงานนั้น มันมีจำนวนมากแล้วก็เร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ ใครเข้าห้องน้ำครับเนี่ย ไอหยก ปิดไมโครโฟนหน่อย เพื่อนคนอื่นเขาเรียน โอ้เสร็จแล้วด้วย โอ้ เออนะครับ เออ อ่าส่วนผลกระทบนะครับ ผลกระทบของทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ก็คือมันก็จะทำให้อัตราว่างงานมันสูงขึ้นนะครับทำให้เอ่อเรื่องของหุ่นยนต์เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาใช้แทนคนมากขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็ต่อด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ต่อด้านสิ่งแวดล้อม ผลดีของด้านสิ่งแวดล้อมในการใช้งานเทคโนโลยีนะครับ ก็คือมันก็จะช่วยลด มลภาวะต่างๆนะครับ เช่นการใช้รถยนต์ไฮบริดโดยใช้ไฟฟ้าเข้ามาขับเคลื่อนนะครับ มันก็จะทำให้ น้ำมันมันใช้น้อยลงนะครับ สิ่งแวดล้อมมันก็จะดีขึ้น ส่วนผลกระทบนะครับก็คือ เมื่อเราใช้ รถมากขึ้นนะครับ เมื่อเราใช้รถมากขึ้น ขยะที่เกิดจากรถนะครับ ขยะที่เกิดจากพลาสติก ขยะที่เกิดจากเทคโนโลยีนะครับ ก็จะมีมากขึ้นเหมือนกันนะครับ มันก็จะทำให้ เกิดมลภาวะอีกด้านหนึ่งขึ้นมาเช่นกันนะครับ ทีนี้นะครับ เรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวนะ เรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ คือ อ่าสาเหตุนะครับที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะครับ สาเหตุแรกก็คืออะไรก็คือปัญหาและความต้องการของสังคมที่เปลี่ยนไปนะครับ ปัญหาและความต้องการของสังคมที่เปลี่ยนไปก็คือมนุษย์มีความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุดใช่หรือไม่ ใช่ เพราะว่ามนุษย์มีความต้องการไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะครับ สองนะครับก็คือความก้าวหน้าของวิทยาการนะครับ ก็คือเทคโนโลยีมันก้าวหน้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแหละนะครับ เมื่อก่อนโทรศัพท์สามารถสแกนนิ้วมือได้ไหมก็ไม่ แต่ในปัจจุบันมันทำอะไรสแกนหน้าสแกนม่านตาอะไรพวกนี้ได้นะครับ มันก็เป็นความก้าวหน้าของวิทยาการ รวมไปถึงบทบาทของเทคโนโลยีและสังคมนะครับ บริบทของสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงบริบทของวัฒนธรรมนะครับ ครูก็เลยอยากจะถามว่า ครูเลยอยากจะถามเด็กชายอนุชิต อนุชิตอยู่ไหมครับ อนุชิต ครูอยากจะรู้ว่า ยกตัวอย่างให้ให้ให้ดูให้ฟังหน่อยว่า ยกตัวอย่างให้ฟังว่า สาเหตุของ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยอนุชิตลองยกตัวอย่างมาสิทำไมมันถึงเปลี่ยนเพราะสิ่งแวดล้อม เงียบกิ๊บ อนุชิตเลย อะไรนะ โอเคโอเค โจทย์ใหม่ก็คือสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเนี่ยที่มันเป็นสาเหตุมาจากบริบทของสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันมีอะไรบ้าง คือสิ่งแวดล้อมทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีแบบไหนได้บ้างอะ อนุชิตเพื่อนอ๋อแล้วอนุชิตต้องอ๋อแล้วแหละ สิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อม เออ ครู Google เหรอครูถามว่าไอ้สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันทำให้มันเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีอะไรได้บ้าง สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อม อะครูถามอีกรอบสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันทำให้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปในแบบไหนได้บ้าง เออทำให้มันดีขึ้นใช่ไหมครับแล้วทีนี้สิ่งแวดล้อมก็ยกตัวอย่างเช่นภาวะโลกร้อนมันก็ต้องทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีว่าจากคนที่ใช้รถที่เป็นพลังงานมีไอเสียเขาก็เปลี่ยนเป็นใช้รถไฟฟ้าใช่ไหม ใช่ไหมอนุชิต เออโอเคครูก็ดีใจ <laughs> อ่าเดี๋ยวครูถามคนต่อไปนะครับ คนต่อไป มัลลิกา ฮัลโหลมัลลิกา ฮัลโหลมัลลิกา โอ้ยทำเนียนเงียบเงียบกริบเงียบกริบ เอ่อ ถามกิจอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครวะเนี่ย อ่ากฤษณาครับกฤษณา กฤษณาครับ ฮัลโหลกฤษณาคุณถามหน่อย อ่าในเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยวัฒนธรรมของคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงกับเทคโนโลยีในในแบบไหนบ้างตามที่เราเข้าใจ กฤษณา ยังอยู่ไหม ในเรื่องของวัฒนธรรมครับ วัฒนธรรมเขาเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีไปแบบไหนได้บ้าง ลองยกตัวอย่างดิ เมื่อกี้อย่างเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยครูก็ยกตัวอย่างว่า คนเราก็ใช้รถไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น ทำให้สิ่งแวดล้อมนั้นมันดีขึ้น แต่ทีนี้ด้านวัฒนธรรมอ่ะ ได้ไหม ไม่ได้ครูถามคนที่ชื่อนอนไม่หลับต่อครับ นอนไม่หลับอยู่ไหมครับ กฤษณาอย่าเพิ่งไปนะครับ นอนไม่หลับอยู่ไหมครับ นอนไม่หลับหลับแล้วมั้งครับตอนนี้ น่าจะหลับแล้วมั้ง น้องรินครับ ริน อาร์ ไอ เอ็น รินอยู่ไหมครับ น้องรินอยู่ไหมครับ เงียบจังเลยวะ อ่าอ่าโอเค ไม่ถามก็ได้นะครับ ในเรื่องของบริบทของวัฒนธรรมนะครับ คนเราก็จะใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การวัฒนธรรมการใช้เทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ทุกคนตอนนี้ทุกคนมีสมาร์ทโฟนไหม เอาตอบครูหน่อย เปิดไมค์ทุกคนเปิดกล้องด้วยจะจบแล้ว ไม่มี ไม่มีกล้องเหรอ เปิดกล้อง เปิดกล้อง เร็ว เออ คือวัฒนธรรมของทุกคนในปัจจุบันนะครับ เขาก็เมื่อก่อนเขาไม่จำเป็นต้องมีโทรศัพท์ใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องมีเทคโนโลยีในเรื่องของโทรศัพท์ เขามีเพจเจอร์ เขามีโทรเอ่อจดหมายในการส่งถึงกันใช่ไหมครับ แต่ในปัจจุบันนะครับวัฒนธรรมคนเรา คือหนึ่งเนี่ย คุณต้องมีโทรศัพท์ไว้ติดตัวเพื่ออะไร เพื่อที่จะ โทรศัพท์มีไว้เพื่ออะไรเอ่ย ก็เกินไป เพื่อติดต่อสื่อสารนะครับ มันก็เป็นวัฒนธรรมหนึ่งวัฒนธรรมนะครับ ที่พวกเราจะต้องมีนะครับ โอเค ทีนี้เปิด เปิดกล้อง เปิดกล้องเลยเร็ว เปิดกล้อง เปิดกล้องไม่ต้องเปิดไมค์ก็ได้ เปิดกล้อง โอ้ เกลียด เกลียดเสียงไอ้หยกมาก ไปเหรอ แหมมันก็อยู่กันทุกคน มันมันก็อยู่กันทุกคนนะแต่มันมันไม่ตอบเราเฉยๆแหละมันตีเนียน มันตีเงียบกันทุกคนเลยอะ อเนกครับ ไอ้มิวเปิดครับ มิวเปิดรินเปิด เพื่อนเปิดแล้ว สุภัสสรชนไอ้ชนสรุปใช้ชนไหนเนี่ย ชนเฉยๆนี่คือใคร ห้าห้าหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวขอแคปไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อ่าเหมือนเดิมนะครับเอ่ยชื่อใครคนนั้นออกจากห้องนะครับเอ่ยชื่อใครคนนั้นออกจากห้อง เออ อ่าน้องมิ้วครับน้องมิ้วบ๊ายบายกฤษณา กฤษณาบ๊ายบายขวัญนภาบ๊ายบาย น้องไนท์บ๊ายบายอลิสลาบ๊ายบายธนัชชาบ๊ายบายศศิพิมพ์บ๊ายบาย เดี๋ยว ชนทิชาบ๊ายบาย มันทริกา บ๊ายบายสุพัชชาเห็นหน้าก่อน สุพัชชาสุพัชรา อ๋อเออบ๊ายบายอนุชิต คุณไนท์ครับอนุชิต <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนดาวกันดาเห็นหน้าก่อนหนึ่งสองสาม โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวอนุชิตไปเถอะไปนานแล้ว <laughs> บ๊ายบายครับชนชนชนคือใครอ่ะขอดูหน้าเต็มเต็มดิ ชนชื่อจริงว่าอะไร เปิดไมค์ด้วยลูก สายชนอ๋อแกก็มาชัดชนเลยมันก็มีคนหนึ่งชนทิชาโอเคครับบ๊ายบายนวัสสอนเปิดกล้องนอนไม่หลับเปิดลินเปิด ไอยกเปิด โอ้โห อ๋อชนละเมอสายชนเออ ที่เหลือคือ ที่คือตื่นแล้วเหรอครับนอนไม่หลับ ทำไมต้องรอแบบท้ายๆด้วยวะนภัสสรดูหน้าเต็มๆครับนภัสสร โอเคบ๊ายบาย นอนไม่หลับครับ นอนไม่หลับ แกขับรถไปไหนแกไม่รู้เรื่องเลยเลย อ่าโอเคบ๊ายบาย บายครับ ไปหยกไปได้แล้ว ครับผม